สวัสดีครับ วันนี้อยากรู้ลองดูได้นะครับ จะพาไปรับชมนะครับ การติดตั้งโครงหลังคาบ้านนะครับ เป็นบ้านสองชั้นขนาดพื้นที่ พื้นที่หลังคานะครับ วัดแล้วประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนวิธีการอย่างไร แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าวัสดุอุปกรณ์ ค่าแรงช่างหมดไปเท่าไหร่นะครับ เชิญรับชมครับเหล็กที่ใช้ในการทำโครงสร้างหลังคานะครับ เราใช้เป็นเหล็กดำนะครับ ก็จะมีขนาด หก นิ้วนะครับ มีความหนา สามจุดสอง มิล แล้วก็ สี่ นิ้วหนา สองจุดสาม มิลนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ทำการพ่นสีกันสนิมนะครับ เราใช้เป็นสี ที โอ เอ ถังหนึ่งตก สองพันเก้าสิบ บาทนะครับ ใช้ทั้งหมด สอง ถัง การพ่นสีนะครับ ช่างก็จะทำการพ่นทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ โดยพ่นทีละหลายๆแผ่นนะครับ พอเสร็จด้านหนึ่งก็จับเรียงตั้งพ่นทีเดียวนะครับ ก็จะเร็วด้วยแล้วก็ทำให้ประหยัดสีด้วยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับ ทำการประกบเหล็กหน้าหกนะครับ เพื่อทำเป็นอเสแล้วก็ประกบเหล็กหน้าสี่เนี่ย เพื่อทำตัวสันตะเข้นะครับ หลังจากนั้นช่างก็ได้ทำการวัดระดับนะครับ ตัดเหล็กหัวเสาเพื่อติดตั้งแผ่นเพจนะครับซึ่งแผ่นเพจของเรานะครับ ก็ใช้ขนาด แปด นิ้วนะครับ แปดคูณแปด นิ้วนะครับ เพื่อที่จะไว้รองรับตัวอาเสต่อมานะครับ เมื่อติดตั้งแผ่นเพจเสร็จแล้วนะครับ ก็นำตัวอาเสนะครับ ที่ประกบกันด้วยเหล็กหกเนี่ย เหล็กหน้าหกเนี่ย ขึ้นติดตั้งนะครับ จะเห็นว่านะครับ เมื่อประกบกันแล้วเนี่ยเหล็กมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ ช่างยกสองคนนี่ ลำบากเหมือนกันนะครับ ตัวอาเสนะครับ ช่างเอามาตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ ตู้เชื่อมเนี่ย ตัดเข้ามุม สี่สิบห้า องศาด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ ใต้แผ่นเพจเนี่ยจะมีช่องว่างนะครับ เดี๋ยวก็ ใช้ปูนเก๊านะครับ เพื่อเติมเต็ม ในการรับน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อวางอาเสเสร็จแล้วนะครับ ก็ ช่างก็จะทำการติดตั้ง สันตะเข้นะครับ แล้วก็ วางจันทัน นะครับ ซึ่งจันทันของเราเนี่ย ระยะห่างก็คือ หนึ่ง เมตรนะครับ ในทุกๆขั้นตอนนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยควรจะ ดูการเชื่อมนะครับของช่างว่า เชื่อมเต็มไหมนะครับ พยายาม ดูให้เรียบร้อยนะครับ ให้เชื่อมให้เต็มนะครับ บาง บางช่างเนี่ยอาจจะ แต้มแค่พอติดนะครับ อาจจะส่งผลเสียหายใน ระยะยาวนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ช่างก็ทำการ ตัดหัวจันทันนะครับ ให้มีความยาวเท่ากัน นะครับ แล้วก็ ติด แผ่นเหล็กนะครับสำหรับ ยึดเชิงชาย และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ช่างก็จะทำการติดเชิงชายนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ ต้องละเอียดนะครับในการวัดระยะเชิงชาย แล้วก็ องศาในการตัดเข้ามุม นะครับ แต่เชิงชายตัวที่ผมได้มาเนี่ยรู้สึกว่า จะบางพอสมควรนะครับ ในช่วงตัวจันทันที่ ไม่ค่อยเสมอกันเนี่ย รู้สึกว่า จะมองเห็นความโค้งของตัว เชิงชายอยู่บ้างนะครับ แต่ก็เล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ สรุปนะครับ ค่าใช้จ่ายในการทำโครงสร้างหลังคาเนี่ยนะครับ รวมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งค่าของค่าแรงเนี่ย เป็นประมาณแสนห้านะครับ ประมาณแสนห้า โดยผมได้ค่าแรงเนี่ย ค่าทำโครงหลังคาเนี่ยอยู่ที่ ตารางเมตรละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็ค่าติดตั้งเชิงชายเนี่ยอยู่เมตรละหนึ่งร้อยบาท นะครับ ส่วนค่าเหล็ก เหล็กหน้าหกนะครับ หนา สามจุดสอง เส้นละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนหน้าสี่ หนา สองจุดสาม เนี่ยผมได้มาเส้นละหกร้อยยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ ค่าเหล็กหรือว่าค่าแรงนะครับ ก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่แต่ละพื้นที่นะครับว่าจะสามารถ หาได้ราคาถูกนะครับ ขนาดไหนนะครับ ค่าแรงก็อยู่ที่ตกลงกันนะครับ ระหว่างช่างกับ เจ้าของบ้านนะครับ